สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 3 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทาง ลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก 0 ถึง 9 ก็คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผล มันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีเนาะผลออก 790 นะครับ70นะครับอันนี้ถือว่าแนวทางลาวทีวีผมหลุดนะครับ วิ่งโลดหลุดเนาะนะครับ ชุดวินก็หลุดนะครับ แนวทางหลุด เนี่ยสังเกตดูได้นะครับตัวไหนที่ผมตัดนะส่วนใหญ่มันจะออกนะครับ ซึ่งเมื่อผม ไม่อยากจะตัดตัวเลขนะครับ แต่ถ้าไม่ตัดเลขมันก็เยอะนะครับ ครับเรามาดูลาว HD นะครับลาว HD ผลออก 83510 83510 ก็ จุดบินมา2ตัวเนาะนะครับ แต่ว่าไม่มีเลข3นะครับแล้วมันก็ไม่เข้าคู่ด้วยเนาะแยกกันมา ส่วน เลข5นะครับตัวเน้นไม่เข้านะครับมาเข้าที่วิ่งรูดตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลข5นะครับ ก็เข้าวิ่งรูดอย่างเดียวนะครับสำหรับ ลาว HD นะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ก็ถือว่าวันนี้หลุดเลยนะครับหลังจากเมื่อวานที่เข้า วันนี้หลุดนะครับ เข้าเลยตัววิ่งรูดเจาะเข้าหมดเนาะทั้ง2ตัววันนี้หลุดเลยนะครับ จุดวินก็มีแค่เลข3ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับสำหรับแนวทางนะครับ แนวทางหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยเนาะนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับ พอมันเข้ามันเดินมันก็เดินเต็มที่นะครับแต่พอมันหลุดนะครับมันก็ เข้าหลุดเข้าหลุดอยู่นี่แหละ ครับแต่พอถ้ามันเข้าจริงๆมันก็ บางที2วัน3วันนะครับ ติดๆผมก็ หลายท่านก็ได้ดูคลิปก็น่าจะติดตามมาก็น่าจะเห็นนะครับน่าจะทราบดีกันเนาะนะครับ ก็วันนี้วันที่3ก็ถือว่าแนวทางก็หลุดนะครับ เรามาตามวันที่4กันนะครับวันที่4เดือน3พ.ศ. 2568นะ ลาวทีวีเนาะเราไปดูลาวทีวีกันก่อน กับลาวทีวี วันนี้ชุดวินนะครับได้ 2 5 3 4 3 4 7นะครับ2 5 3 4 7เลขเด่นก็ได้2กับ5สำหรับลาวทีวีนะครับ ก็ <coughs> วันนี้ผมขอจับ4ชุดเนาะนะครับ ก็จับอย่างละ2ชุดเลข2 2ชุดเลข5 2ชุดนะครับ คือท่านจะจับวินเอาเลยนะครับ ก็มาดูนะครับเลข2ผมจับไปที่23กับ24นะครับ จับไปที่23กับ24ส่วนเลข5ก็53กับ54กับส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ที่357เนาะ จุดเดียวนะครับ357หรือ735ก็ได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมเน้นในที่เลข5ก็เน้นในจุดเดียว วิ่งโลกก็เล่นที่เลข5 ตามนี้เนาะนะครับสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD ลาว HD วันนี้ชุดวิน 6 0 2 3 9นะครับ60239ส่วนเลขเด่นนะครับก็ได้6กับ0ผมเน้นในที่เลข6นะครับ ก็จับไปที่62 63 62 63 02แล้วก็03ส่วน3ตัวนะครับ จับไปที่6 6 2จากนั้นตัวที่ผมเน้นในที่62นะครับ วิ่งรูดเน้นในที่6กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับ วันนี้ชุดวินได้ที่79856นะครับ79856เลขเด่นนะครับเลข7เลข9 ก็จะให้4ชุดเหมือนกันนะครับก็จะเป็น ผมเน้นเลข9นะครับเน้นเลข9ฉะนั้นผมจับเลข9ชุดเดียวนะครับ79 98หรือ89 59แล้วก็69กับ4ชุดเน้นที่เลข9นะครับ ถามว่าวันนี้ผมชอบชุดไหนผมชอบ2ชุดนะครับ59กับ69นะครับ ฉะนั้น3ตัวผมจับไปที่759เนาะ ใครจะเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินนะครับ อันนี้ถามว่าชอบชุดไหน59ครับส่วนตัวอื่นนะครับตัวรองก็น่าลุ้นก็คือตัวนี้นะครับ69ใครชอบเลข7จับที่เลข7นะครับก็79ผมจับไปแล้ว79 78 75 76นะครับ เนี่ยระวังเลข9กับเลข6เลข7กับเลข6เนี่ย นะครับระวังมันมาด้วยกันนะครับ2แนวทางนี้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่4เดือน3นะครับพ.ศ. 2568นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ